สวัสดีครับ ผมแอดมินบิวจากบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ วันนี้รับหน้าที่มารีวิวนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะฮะ 1.8 ESport นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับนะ สวยๆนะครับ สภาพดีนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแจ่มมากๆครับ มากับสีเทาเดิมจากโรงงานนะครับ จุดไฟหน้านะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ และมีไฟ Daylight Daytime Running นะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับ ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นล้อทูโทนนะครับ ขอบ 17 นะครับ มากับยางนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ Pilot Sport นะครับนะ กับขนาดนะครับ 215/45 นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกข้างนะครับ มือจับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีโครเมียมนิดๆนะฮะ บริเวณไฟท้ายนะครับ ดีไซน์สวยๆนะครับ นี่นะครับ รุ่น ESport นะครับ Corolla Altis นะครับ 1.8 S สเกิร์ตด้านล่างนะครับ มีการตกแต่งนะครับ ด้วยลายเคปลานะครับ รูปทรงดูสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียวครับ และมี ducktail นะครับ หรือว่าสปอยเลอร์หลังนะครับ กุญแจที่ให้มานะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แบบนี้นะครับ รองรับ keyless นะครับ นี่นะครับ เพียงสัมผัสกระจกข้างก็เปิดนะครับนะ สามารถเปิดประตูได้นะฮะ แล้วก็กดนะครับ ก็จะปิดนะฮะ ถัดมาภายในนะครับ บานประตูนะครับนะ ก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ สภาพนะครับ ดีๆแบบนี้เลยนะฮะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ชุดควบคุมประตูนะครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ซอกในเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับใดๆนะฮะ บริเวณคอนโซลหน้านะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เย็บเก็บขอบด้วยได้นะฮะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีปุ่มปรับการทำงานนะครับทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะครับด้านหน้าจะมีบททั้ง4จุดเลยนะครับ เบาะที่ให้มานะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับสภาพดีมากๆครับ เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งไม่มากไม่น้อยนะครับอยู่ที่ 78,000 กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ มี Paddle Shift นะครับสะดวกสบายนะครับในการเปลี่ยนเกียร์นะฮะที่พวงมาลัยครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับด้านบนก็จะมีเวลานะฮะ ชุดเครื่องเล่นนะครับวิทยุ CD นะฮะเครื่องเสียงนะครับ รองรับบลูทูธนะครับสะดวกสบายในการใช้งานครับ และชุดการดีไซน์นะครับเงาเงาดำๆนะครับสวยงามมาก ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์พัดลมนะครับก็จะเป็นออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่อง power outlet นะครับ ถัดมาครับเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ CVT นะครับแบบขั้นบันไดนะครับ แล้วก็มีโหมดนะครับเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ ที่บังแดดนะครับก็จะเป็นกระจกแบบเลื่อนนะครับแล้วก็มีไฟเพดานนะครับสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ เหมือนกันนะครับทั้งสองด้านนะครับ และไฟเพดานด้านหน้านะครับก็จะแบ่งเป็น2โซนนะครับ และไฟเพดานบริเวณตรงกลางของห้องโดยสารนะครับ เรามาดูพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็สภาพสวยๆใหม่ๆกันเช่นกันนะครับ เบาะหนังสภาพดีนะครับสวยๆเลยไม่มียุบนะฮะ ด้วยรถนะครับเป็นรถขนาด C segment นะครับขนาดกลางนะครับก็จะค่อนข้างกว้างขวางนะครับ บริเวณตรงกลางที่พักแขนนะครับก็จะมี รูนะครับ USB ถึง 2 รูด้วยกันนะฮะ สะดวกใช้นะครับทั้งคนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับเพราะว่าเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ นั่งสบายเลยทีเดียวครับ เรามาดูฝาหลังกันบ้างนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ใหญ่กว้างขวางเลยนะครับนะสำหรับรถ ไซส์นี้นะครับ ด้านล่างนะครับชุดอุปกรณ์นะครับยางอะไหล่แม่แรงนะครับอยู่กันครบๆนะครับ ตามซอกนะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับครับ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆนะครับรถไม่มีการชนมานะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับ4สูบพิกัด 1,800 ซีซีนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 141 แรงม้าครับ และรถคันนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ภายในนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับเดิมๆโรงงานนะครับนะ น็อตนะครับจุดมาร์กเม็ดอาร์คนะครับไม่มีการแกะขยับนะครับใดๆนะครับเดิมๆโรงงานครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดแกะขยับนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ฝาหน้าสวยๆทรงดีสภาพดีเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีบิดผิดรูปนะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างนะครับกับรถคันนี้นะครับ เราขายกันอยู่ที่นะครับ 559,000 บาทนะครับหรือผ่อน 6 ปีนะครับ72งวดนะครับตกที่งวดละ 10,945 บาทนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูนะครับมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้ครับ กับที่นี่ครับ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพดีย่านสมุทรสาครนะครับนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามนะครับตามหมายเลขเบอร์โทรที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ